จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ วันนี้ชื่อตอนคนในความลับ
อืม
ทำไมรักกันต้องมีความลับ แล้วเวลาอยู่ในความลับนั้น หลายคนก็จะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ แต่เขาก็รักหนูนะคะ แต่เขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมจะบอกใคร อ่า
อืม
ตกลงจริงใจหรือเปล่า ต้องลองติดตามดู
ค่ะ
อันนี้น้องนิพาดาค่ะ พี่คะ หนูมีเรื่องอยู่ในใจ อยากจะระบาย อยากขอคำปรึกษาจากพี่ๆค่ะ หนูเนี่ยมีปัญหาชีวิตกับความรัก หนูมีความรักที่ต้องเก็บแอบซ่อนไว้คนเดียวในใจ เพราะว่าหนูมีครอบครัวแล้ว อ้าว แต่หนูแอบไปมีความรักกับผู้ชายอีกคน
อืม
ทั้งหนูแล้วก็ผู้ชายคนใหม่นี้ ต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวอยู่แล้วค่ะ ซึ่งยอมรับกันได้ด้วย คือยอมรับกันได้ด้วยกันทั้งคู่ แต่หนูรู้สึกว่ารักเขามาก และเขาก็รักหนูเหมือนกัน พี่ว่าหนูควรจะถอยก่อน ที่จะมีเรื่องบานปลายในวันข้างหน้าไหมคะ พี่คะ หนูทุกข์ใจมากเหลือเกินตอนนี้ รักทั้งสองคน หนูควรต้องทำยังไงดีคะ
<laughs> น้องนิพาดาคะคำถามที่หนูบอกว่าหนูควรจะถอยก่อนจะมีเรื่องบานปลายในวันข้างหน้าไหม
ค่ะ
คำตอบของพี่คือหนูควรจะถอยตั้งนานแล้วหนูไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น
มาถึงตอนนี้ด้วยซ้ำอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่จะต้องรอให้มันบานปลายหรือไม่บานปลายหรือด้วยเหตุผลแค่ว่ากลัวมันบานปลายแต่จริงๆแล้วถอยกลับมาก่อนนิพาดาหนูมีครอบครัวอยู่แล้วเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วการที่หนูบอกว่าเราก็ยอมรับกันได้ทั้งคู่หนูถามสามีหนูก่อนนะว่าสามีหนูเขายอมรับได้หรือเปล่าหนูควรให้สิทธิ์นั้นกับเขาด้วย
ค่ะ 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 อืม
และเขาก็ควรไปถามภรรยาของเขาด้วยว่าภรรยาของเขายอมรับได้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราต่างคนต่างมีชีวิตครอบครัวอยู่ของต่างคนต่างก็มีเวลาหนูจะมาทำอะไรนั้นมันไม่ใช่หนูแค่สองคนเท่านั้นที่ยอมรับได้แต่คนที่เป็นสามีหนูเขาจะรู้สึกยังไง
ค่ะ อืม
หนูรักเขามากและเขาก็รักหนูมากเหมือนกันถ้ารักมากต่างคนต่างไปเลิกกับครอบครัวของตัวเองแล้วมาอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
อืม อันนั้นเรียกรักมาก <chuckles>
ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องถึงจะเรียกว่ารักมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูบอกว่าหนูรักทั้งสองคนเลยนิพาดาคะคนเราจะเอาทุกอย่างในชีวิตไม่ได้อะ
อืม
เนอะบางคนนะอาจจะรักผู้หญิงแปดคนพร้อมกันหรือผู้หญิงบางคนเนี่ยรักผู้ชายห้าคนพร้อมกันก็ได้แต่เขาเอาทุกคนมาเป็นสามีหมดไม่ได้ค่ะน้อง
ค่ะ <chuckles> เขาต้องเลือกใครสักคนหนึ่งที่เราต้องพร้อมจะรับผิดชอบความรู้สึกของเขาด้วย
และรักมากจนไม่อยากมีใครอีก
ใช่ค่ะ เพราะเท่าที่ดูอันเนี้ยมันหนูเห็นแก่ตัวนะ หนูรักสองคนนะคะ ถ้าเกิดสามีหนูไปมีผู้หญิงอีกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ดูรักสามีหนูมากด้วย และสามีหนูก็ดูรักผู้หญิงคนนั้นมากด้วย แล้วตัวน้องจะรู้สึกยังไง พี่ถามตรงๆ อย่ามาเป็นประเภทที่ตอนที่เราทำแล้วไม่ค่อยรู้สึก จะมาเจ็บลึกตอนถูกกระทำบ้าง ใจเขาใจเราค่ะ เวลาเรารักใคร เราก็อยากให้เขาซื่อสัตย์ แต่น้องบอกว่า แหม แต่หนูก็รักผู้ชายอีกคนมากเหลือเกินค่ะ นั่นสามีชาวบ้านนะคะ และหนูคิดดู หนูกำลังลดคุณค่าตัวเอง ต่อหน้าคนอื่นๆ ขนาดไหน หนูบอกว่าหนูรักผู้ชายอีกคนนึงมากๆซึ่งเขาเป็นสามีคนอื่นเขามองเข้ามาเขามองเห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่ทรยศสามีตัวเองมารักกับเขาค่ะช่วยมองเห็นในมุมนี้ด้วยไม่เกี่ยวกับว่าใครต้องถอยก่อนก่อนที่บานปลายพี่อ้อยเจอมาเยอะเลยอะบางคนสามีรู้ตั้งนานละแต่รอเวลาว่าเมื่อไหร่นะภรรยาของฉันจะรู้ตัวเองจะทำในสิ่งที่ถูกต้องสักที
เอาจริงความลับมันไม่มีในโลกหรอกเนอะ
ก็มี จริงค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องแบบนี้นะคะคนเราอยู่เป็นสามีภรรยากันนะพี่อ้อย
ใช่ ค่ะ
เวลามีอะไรนิดนึงมันรู้สึกได้มันรู้ได้
รู้สึกได้ ใช่
แต่เนี้ยไม่รู้หรอกว่าเขาจะแบบว่า
อืม
กำลังคิดอะไรอยู่ หรือกำลังรู้สึกอะไรอยู่นะคะ
ค่ะ
นิพาดาหนูบอกหนูทุกข์ใจมากตอนนี้ ถูกต้องค่ะ เวลาคนเราทำอะไรผิดมันต้องทุกข์อะ
<chuckles>
เวลาคนเราไปขโมยของคนอื่นอะ อย่านึกนะว่าแบบเออแฮปปี้ที่ไปขโมยของเข้ามา
ใช่
ทุกคนมีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น
ค่ะ
ถ้าจะแก้ความทุกข์นี้ หนูต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องค่ะ
ค่ะหรือแม้แต่นิดนึงผู้ชายที่เป็นสามีของคนอื่นเขาจะมาต้องรับผิดชอบอะไรหนูล่ะคะเขาอาจจะสบายตัวก็ได้นะเพราะในที่สุดแล้วหนูยอมทุกอย่างและเขาไม่ต้องรับผิดชอบหนูแล้วค่ะเพราะหนูก็คือภรรยาชาวบ้านคนหนึ่งเหมือนกันอย่ามองว่านี่คือความรักล้ำค่าที่เราต่างคนต่างมีภาระและยังต้องมารักกันที่สุดแล้วก็แค่คนเห็นแก่ตัวสองคนรักกันจนไม่แคร์หัวใจคนอื่นต่างหาก
ค่ะ
ค่ะ
น้องบอสนะคะ น้องบอสบอกว่าผมเลิกกับแฟนมาห้าปีแล้ว เราจบกันไม่สวยเท่าไหร่ ผมถูกนอกใจหลายครั้ง ตลอดสิบปีที่คบกัน เขาไปท้องกับคนอื่นมาด้วย พอทางนั้นไม่รับก็กลับมาหาผม ให้ผมเลี้ยงลูกตั้งแต่อยู่ในท้องจนสามขวบ
อืม
เขาก็นอกใจผมอีกไปท้องมาอีก ผมรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นความผิดพลาดแล้ว ก็เลยเลิกกับเขา จากนั้นผมก็ได้ไปเจอผู้หญิงคนใหม่ที่เป็นสายเปย์
อืม
เปย์ทุกอย่างเพื่อขอให้ผมคบกับเธอผมรู้สึกโชคดีที่ได้เจอคนคนนี้หลังจากที่โดนหักหลังมา เธอเป็นฝรั่งก็จะบินไปบินมาแบบนี้อยู่ตลอดหนึ่งปี แต่ครั้งล่าสุดที่เธอกลับมา เธอมาสารภาพว่าเธอมีสามีแล้ว และตอนนี้เธอก็ท้องอยู่ ซึ่งไม่ใช่ลูกผมแน่นอน เพราะครั้งนั้นเธอกลับประเทศไปนานถึง สามสี่ เดือน เธอขอให้ผมอยู่เป็นคนในความลับ เป็นโลกใบที่สองของเธอ พร้อมเสนอเงินนู่นนี่ให้ผม ตอนนั้นผิดหวังมาก เสียใจไปร้องไห้กับเพื่อนๆผมไม่รู้จะทำยังไงดีกับการถูกหักหลังสองครั้งติดเลย ตอนนี้ผมลังเลเพราะผมรักเธอไปแล้ว แต่ถ้าจะให้ทนเป็นแฟนแค่เฉพาะตอนที่อยู่ในไทย แบบรู้ทั้งรู้ว่าเธอมีเจ้าของแล้ว ผมก็ทำใจไม่ได้เหมือนกัน อยากขอกำลังใจและคำแนะนำจากพี่อ้อยพี่ฉอดด้วย
ค่ะพี่ให้กำลังใจและให้กำลังใจมากๆด้วยถ้าน้องจะเลิกจริงๆค่ะน้องคะการที่เขาเสนอเงินนู่นนี่ให้ผมเพื่อให้ผมอยู่น้องคิดว่าเขาเห็นน้องเป็นคนมีอาชีพอะไรเหรอคะใช่ป่ะน้องบอกว่าผมรู้สึกโชคดีจังเลยที่ได้เจอเธอเพราะเธอเป็นสายเปย์เดี๋ยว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 
อืม
ถ้าจะเจอคนดีที่รักกันอันนั้นถือว่าโชคดีแต่ไม่ใช่เจอคนดีเลยอะที่ยอมจ่ายตังค์อะไรก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ให้เราอยู่เราไม่ได้เป็นคนที่ประกอบอาชีพแนวนั้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนคนหนึ่งให้หนูเป็นคนในความลับแล้วก็จ้างให้หนูเป็นชู้ถ้าน้องรับเงินพี่ถือว่าน้องจะเป็นชู้แบบมืออาชีพคือประกอบอาชีพเป็นชู้นะ คือที่ต้องพูดคำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นภาพอย่างนั้นจริงๆนะคะน้องจะรักเขาแค่ไหนก็ตามทีแต่เขาคือคนของคนอื่นน้องจะรักเขาแค่ไหนก็ตามทีน้องก็เห็นไม่ใช่หรอคะว่าความสัมพันธ์ของน้องกับเขาโอ้โหห่างกันไปตั้งหลายเดือนถึงจะได้มาเจอกันทีแล้วในที่สุดแล้วคนรักกันห่างกันขนาดนี้ยังเรียกว่ารักกันได้หรือถามตัวเองดูซิ
อืมค่ะ แล้วบอสก็ควรจะแยกแยะด้วยว่า
อืม ค่ะ
เรื่องแฟนเก่ากับเรื่องคนนี้เป็นคนละเรื่องกันเลย มันไม่เกี่ยวกันเลยนะน้อง
ค่ะ
ถึงแม้น้องจะพยายามเอามารวมกันว่าเนี่ยผมต้องเสียใจสองครั้งซ้อนอะไรก็ตามแต่ ผู้หญิงสองคนนี้เป็นคนละคนกันต่างกรรมต่างวาระนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่บอสไปเจอกับคนแรก แล้วก็มีปัญหาเรื่องเขานอกใจไปท้องมาอะไรต่างๆนานาก็ตามนั้น มันจบไปแล้วบอส มันจบไปแล้วค่ะ จบตรงที่เราทนไม่ไหวรับไม่ได้แล้วก็เดินออกมาจากความเสียใจครั้งนั้นแล้วมันก็จบไป
อืม
แต่มันไม่ใช่ความผิดนะที่บอกว่าอ้าวต้องมาเจออีกทีนึงแล้วก็เสียใจอีกแล้ว เอาจริงๆนะคะ มันเป็นเรื่องคนละเรื่องกัน มันจะเป็นความบังเอิญ
อืม
เป็นโชคชะตา เป็นอะไรใดๆก็ได้ แต่คนเรามีสิทธิ์ที่จะต้องเสียใจกับเรื่องของความรักหลายๆหลายๆครั้งก็มี
อืม
เนอะ มันไม่ควรเอามารวมกัน มันไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราบอกว่าก็ต้องเสียใจมาขนาดนี้งั้นตัดสินใจทำแบบนี้เลยดีกว่า
อืม
อย่างเงี้ย มันไม่เป็นเหตุเป็นผลกันเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะต้องเสียใจกับความรักอีกกี่ครั้ง พี่อยากให้บอสภูมิใจในความเป็นตัวของเรา พอเราถูกหลอกเราก็เดินออกมา ทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะเจอใครสักคนหนึ่งที่รักกันจริง แล้วก็ไม่หลอกกันอีก พี่อยากให้เป็นแบบนั้นมากกว่า
อืม
ที่จะให้บอสแบบจมปลักอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้เจอคนดีๆสักทีนึงอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังปล่อยชีวิตไว้กับกับความรักที่เป็นความลับแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะที่บอสจะเปิดโอกาสให้ตัวเอง ได้พบกับความรักที่มันไม่เป็นความลับสักทีนึง
อืม
นะ พี่ว่าเราตราบใดก็ตามที่เรายังมีชีวิตค่ะบอส เรายังมีความหวังไปเรื่อยๆแหละ และถ้าเกิดเราผิดหวังเราก็แค่เริ่มต้นใหม่ มันก็แค่นั้นเองจริงๆสำหรับชีวิตของคนเรานะ
นะคะนะเอาใจช่วยน้องและให้กำลังใจน้องเลือกความถูกต้องนะคะ
ค่ะกำลังใจเยอะๆเลย ค่ะ
น้องนิดค่ะคบกับแฟนมาหกปีเมื่อต้นเดือนเพื่อนเล่าให้ฟังว่าแฟนของเราแอบไปเลี้ยงดูผู้หญิงคนหนึ่งนิดถามแฟนเขายอมรับทุกอย่างค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่แฟนไปเลี้ยงดูคือแฟนเก่าของเขาซึ่งคบกันมาก่อนจะมีนิดแต่ฝ่ายหญิงคบซ้อนพอท้องก็เลยไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่งจนเมื่อปีที่แล้วเขาเลิกกับสามีหนี้สินเยอะมากแฟนนิดเขาก็เลยลงไปช่วยส่งเสียเลี้ยงดูเลี้ยงดูลูกนะคะเพราะว่าฝ่ายหญิงบอกว่าเด็กอ่ะคือลูกของแฟนนิดนะทั้งๆที่ตอนที่คบกันเขาดันเลือกไปแต่งงานกับคนอื่นแต่ก็ไม่ได้รู้แน่ชัดว่าตกลงลูกคือลูกใครนิดขอร้องให้เขาเลิกกับคนคนนั้นเขาเงียบไม่พูดอะไรให้เขาเลือกเขาก็ไม่เลือกใครตอนนี้นิดต้องอยู่แบบช้ำใจมากไม่รู้ว่าควรอดทนต่อไปหรือเปล่าเขาบอกว่าจะห่างจากคนนั้นก็ยังจับได้อยู่ว่าติดต่อกันนิดไม่รู้ว่าที่เขาทำอยู่เพราะเขาหลงผู้หญิงหรือเขารักกันแน่เลยอยากปรึกษาว่านิดควรทำยังไง
อืม
เอ่อ นี่ถ้าไม่รู้จากเพื่อน เรื่องนี้คงเป็นความลับที่เขาไม่น่าจะบอกนิดให้รู้แน่ๆ
ค่ะ
อืม
ประเด็นคือถ้าถามว่าเขาหลงหรือเขารักไม่มีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
ได้คำตอบไปก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> เพราะว่าคือคือที่พี่ต้องพูดถึงประเด็นนี้เพราะพี่รู้สึกว่าเวลาที่เรากำลังอยู่ในสภาวะแบบนี้เนอะมันจะมีคำถามเยอะแยะเลยที่ขึ้นมาในหัวเรา
อืม
แล้วมันก็ยิ่งทำให้เรายิ่งรู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆ แต่จะบอกว่าคำถามอะไรคำถามบางทีตอบไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าณตอนนี้ที่ที่นิดบอกว่าให้เขาเลือกเขาก็ไม่เลือกใคร
ค่ะ
อันนี้แหละที่เป็นน่าเป็นกังวลเนาะเพราะเมื่อเมื่อเขาไม่เลือกอ่ะบางทีเหมือนเขาเลือกแล้ว
อืม ค่ะ
คือเลือกแล้วก็คือเอาจริงๆก็คือไม่เลือกเรานั่นแหละ หรือเลือกแล้วว่าจะเอาแบบเนี้ยนั่นแหละ
อืม ค่ะ
คือจะอยู่แบบมีทั้งสองคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ต้องตั้งสติดีๆนะคะ แล้วก็ต้องทบทวนดีๆว่าที่เราพยายามตั้งคำถามกับตัวเองตอนนี้ว่าเราจะอยู่ต่อไปแบบอดทนหรือเปล่า
อืม
เพราะเขาบอกว่าเขาจะเขาจะออกห่างจากคนนั้นแต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะอดทนต่อไปนิดรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ควรค่าแก่การอดทนหรือเปล่า
อืม
ความสุขที่ต้องแลกมาด้วยความทุกข์ไปอีกแบบยาวนานมาก ซึ่งพี่เดาว่าเขาคงไม่เลิกกับผู้หญิงคนนั้นง่ายๆเพราะนี่คือแฟนเก่าที่วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแปลว่าเขาอาจจะไม่เคยเลิกรักผู้หญิงคนนี้เลยเพราะฉะนั้นเราจะเป็นอะไรในความสัมพันธ์นี้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้ถ้าถามพี่นะ พี่รู้สึกว่าไม่รู้นิดอยู่ต่อนิดก็ต้องเสียใจแหละเสียใจและเสียใจไปเรื่อยๆแบบไม่มีวันจบสิ้นด้วย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ และที่น้องพยายามจะถามเรื่องหลงหรือรักอะ ไม่รู้สิมองยังไงก็รู้สึกว่าเขารัก การที่ผู้หญิงคนนั้นทำร้ายเขาขนาดนั้นน่ะ
อืม
เลือกผู้ชายกับอีกคนนึงไปด้วยซ้ำนะ และยังวนกลับมาทั้งที่หนี้สินขนาดนั้นเนี่ย ไม่รักไม่ช่วยเคลียร์ขนาดนี้หรอกค่ะ นะ พี่ไม่นับเรื่องมาก่อนมาหลัง ที่สำคัญคืออย่าคบซ้อน และนิดมีโอกาสเลือกค่ะ อย่าคิดว่า อ่ะ เขาตกลงเอายังไงอ่ะ ทำไมเขาไม่เลือกสักที นิดเลือกเลย ถ้าผู้ชายคนนี้อยู่ในชีวิตของเรา ควรค่าที่น้องจะเลือกเขาอยู่หรือเปล่า ในเมื่อแฟนเก่ายังอยู่ในใจ หรือแม้แต่ตอนนี้ยังอุตส่าห์กลับไปคบหากับแฟนเก่าแล้วหลอกลวงเรา ถ้าเพื่อนไม่บอกเรา เรื่องนี้ยังเป็นความลับอีกต่อไป เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะบอกหนูนะคะ นะ ไม่รู้สิ เข้าใจนะคะ พี่อ้อยพูดง่าย เพราะพี่ไม่ได้รักผู้ชายคนนั้น แต่ถ้าพี่เป็นพี่สาวจริงๆของนิด พี่ไม่อยากให้น้องสาวของพี่ทุกข์ทรมานใจกับคนหลอกลวง
ค่ะ เพราะเรื่องนี้เจตนารมณ์ของผู้ชายมันชัดเหลือเกินน่ะ
มากอ่ะค่ะ
มันชัดมากๆจนเราเราไม่สามารถจะแบบคิดในมุมที่แบบมีความหวังอะไรใดๆได้เลยอะค่ะนิด เราก็เลยต้องพูดกันตรงๆนะคะ
ค่ะ ใช่
ต่อไปน้องมิกซ์ค่ะ
ค่ะ
น้องมิกซ์บอกว่าคบกับแฟนมาเกือบเดือนแล้ว เขาชอบแชร์โพสต์เหมือนคนโสด
อืม
ผมเคยเข้าไปคอมเมนต์ครั้งหนึ่ง อารมณ์แบบว่าแสดงความเจ้าเป็นเจ้าของอะไรแบบนี้ แต่พอผมเข้าไปดูในโพสต์นั้นอีกที เขาลบคอมเมนต์ผมไปแล้ว แถมตั้งสถานะกัน เขาก็ซ่อนจากหน้า Facebook ผมเคยขอให้เขาเลิกซ่อน เขาตอบผมว่าได้ แต่ก็ยังเหมือนเดิม
อืม
ผมรู้สึกเหมือนเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่ามีแฟนแล้ว หรือว่าผมแค่คิดมากไปเอง ผมนอยไม่ไหวแล้ว เคยพูดกับแฟนเรื่องนี้ เขาก็ตอบแบบอะไรไม่รู้
อืม
ผมกลัวว่าเขาจะแอบมีใครอีกหรือเปล่า ดูดูมั่วๆอยู่นะ
เดี๋ยวนะเขา
ดูแบบดูมั่วๆมึนๆ
เขาตอบอะไรไม่รู้นี่เขาตอบยังไงอ่ะ
ดูมั่วๆมึนๆอยู่
อ๋อตอบตอบไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอคะไม่ได้มั้งมิกซ์จ๋านิดนึง
เธอตอบว่าได้แล้วก็ไม่ทำอ่ะ
เออคบกับแฟนแต่ว่าน้องก็คบกับเขาสั้นมากนะจ๊ะน้องคบกับเขามาแค่เกือบเดือนเองนะ
ใช่ยังไม่เดือนเลยค่ะนี่
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้น้องใจเย็นๆก่อนนะการที่เขายังแชร์โพสต์ว่าแบบก็โสดอยู่อะทั้งๆที่ก็เริ่มคบกับน้องแล้วบางบางคนก็ต้องการบริหารเสน่ห์ แต่มองยังไงเจตนาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าน้องอาจจะยังไม่ใช่คนที่เขาจะยอมรับว่าเฮ้ยคนนี้ใช่ใช่ฉันอยากเป็นแฟนกับมิกซ์จังเลยเพราะเท่าที่ดูเหมือนเขาก็ยังพยายามสร้างโอกาส ว่าเกิดมีคนอื่นที่คุยแล้วโอเคกว่าล่ะนะคะวันนี้ถ้าพูดกับเขาแล้วเขาก็ยังตอบแบบงงๆเพราะความสัมพันธ์ของน้องก็ยังงงๆค่ะเริ่มต้นยังไม่ถึงเดือนก็ยังจะไปบอกว่าเอ้ยเขาต้องจริงจังกับเราหรือแม้แต่คบกันยังไม่ถึงเดือนเราจะเข้าไปเจ้ากี้เจ้าการกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาก็ยังไม่ควรอยู่ดีวันนี้ใช้เวลาค่ะมิกซ์เดี๋ยวก็เวลานั้นจะบอกได้ว่าตกลง เราคือคนที่ใช่ของเขาไหมหรือแม้แต่เขาคือคนที่ใช่ของเราจริงๆหรือเปล่าเพราะเวลาที่น้องเจอกันหรือคบคบกันค่อนข้างน้อยมากจริงๆและอันนึงบางคนบอกว่าเอ้ยอย่าไปใส่ใจเลยนั่นก็แค่โซเชียลแต่พี่อ้อยรู้สึกว่าแล้วถ้าเกิดเรารักคนคนหนึ่งมากๆการโพสต์โซเชียลมันเป็นเรื่องยากตรงไหนอะก็เรามีแฟนแล้วว่าก็ให้เกียรติแฟนหน่อยดีให้เขารู้ว่าเออก็คนคนนี้ไงเราเลือกจะคบกับเขาไม่ใช่ว่าฉันโสดฉันโสดฉันอ่อยไปได้เรื่อยๆแม้ว่ามีเรายืนเป็นแฟนอยู่ใกล้ๆอันนั้นเนี่ยพี่ก็ถือว่าเฮ้ยเธอไม่โอเคนะแต่ก่อนที่จะไปเคาะว่าเธอโอเคหรือไม่โอเคใช้เวลานานกว่านี้เพราะน้องกับเขาคบกันเป็นหลักอาทิตย์เท่านั้นอืม
อืมค่ะไอ้เรื่องกลัวว่าเขาจะแอบมีใครหรือเปล่าอ่ะก็ต้องก็ต้องเข้าใจนะว่าเราเพิ่งเจอกับเขาหรือเพิ่งคบกับเขามาแค่เดือนเดียวเองอ่ะ
นะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาที่มันแต่ละคนมันใครมีอะไรซ่อนไว้มันก็ต้องใช้เวลาในการดูกันเพราะฉะนั้นมิกซ์อาจจะต้องลองลองดูสิคะลองอยู่เฉยๆดูเพราะดูดูสิแค่ไม่ถึงเดือนเลยพี่อ้อยอะไรต่อมีอะไรมันแสดงมันโชว์ออกมาตั้ง่เยอะขนาดนี้แล้วอ่ะ
ใช ค่ะ
พี่ว่าเดี๋ยวอ่ะมิกซ์ก็จะได้คำตอบเองแหละ
อืมค่ะน้องออยค่ะออยส่งมาบอกว่าสวัสดีค่ะตอนนั้นหนูกับแฟนไม่ได้เป็นอะไรกันเราอายุห่างกันสิบเอ็ดปีหนูพาเขาไปเลิกกับแฟนเขาหืม <laughs> อารมณ์แบบว่าเป็นแฟนใหม่ที่จูงมือเขาช่วยเลิกกับแฟนเก่าด้วยนะเพราะผู้หญิงไปท้องกับคนอื่นมาทั้งทั้งที่เขาแต่งงานด้วยกันแล้ววันที่พาไปเลิกคือผู้หญิงไปนอนที่บ้านผู้ชายอีกคนหนูเห็นทุกเหตุการณ์แต่ตอนนั้นเนี่ยหนูก็เป็นได้แค่ที่ปรึกษา
<laughs> ยังไง อ๋อเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
ค่ะ
คือความรู้สึกหลังจากนั้นคือเขาก็มีหนูโดยตลอดนะเหมือนเพื่อประชดคนเก่า ทำดีกับหนูมากแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนแต่หนูยังเห็นเขาติดต่อกันแต่ก็ไม่ได้สนใจและ ก็ไม่อยากรับรู้เพราะหนูไม่อยากคิดมากเลยพยายามห่างๆแล้วก็ตัดสินใจปล่อยเขาไปและเหมือนเขาจะเสียใจค่ะวันที่เลิกกันไปได้ไม่กี่วันเขาก็ไปเที่ยวกับครอบครัวเก่าของเขาหนูก็คิดว่าเออคิดถูกแล้วล่ะที่ไม่สานต่อกับเขาแต่ช่วงที่เลิกกันไปหนูกลับคิดถึงเขามากก็เลยตัดสินใจกลับไปคบกับเขา แต่กลับมาครั้งนี้เนี่ยเขาแทบไม่เคยอยู่กับหนูเลยค่ะ กลับไปคุยกับคนเก่าของเขาหนักกว่าที่ผ่านมา แฟนเก่าลงรูปเขาไปนอนอุ้มลูก บอกกับหนูว่าไปทำงาน แต่ชวนแฟนเก่าไปเที่ยวด้วยกัน และเวลาหนูไม่อยู่ เขาก็แอบไปหากันเสมอ จนหนูไม่รู้จะเอาอะไรมาไว้ไว้ใจได้อีก แต่ว่าเขาก็ให้ทุกอย่างที่หนูอยากได้นะคะ แต่ชีวิตเขาส่วนตัวโทรศัพท์ไม่ให้จับ แชทดูไม่ได้ รูปคู่เขาก็ไม่เคยอยากจะถ่าย แต่กับคนเก่าถ่ายทุกที่และทุกเวลา ตอนที่ขอให้ลบก็โกรธหนูว่าขอมากเกินไปหรือเปล่า ขอให้ลบ Facebook ของคนเก่า เขาก็บอกว่าอย่ามาขอมากเกินไป หนูแทบบ้าเลยค่ะช่วงนั้น หนูกลายเป็นคนป่วย เป็นคนก้าวร้าว หนูไม่เคยคิดว่าจะกลับมาเจออะไรแบบนี้นะคะ เขาไม่เคยพูดว่ารักหนู เขาไม่เคยแม้แต่ชวนหนูไปถ่ายรูปด้วย แต่เขาก็พาหนูไปเจอเพื่อนบ้าง แต่หนูเหมือนคนในความลับขึ้นทุกทีทุกที พอถามว่าหนูคืออะไร ก็ตอบว่าก็แฟนไง แต่เขาไม่เคยจะชัดเจนอะไรสักอย่าง เวลาอยู่ด้วยกัน ดูเหมือนจะรัก แต่ก็ไม่ หึ แต่หนูเลยไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อืม
หนูโง่ใช่ไหมคะที่หนูยังอยู่ หนูแค่ไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ เลยทำใจยากมากๆค่ะพี่ๆคะ เวลาอยู่ด้วยกันดูเหมือนจะรัก
พี่นี่นี่พี่พยายามจะแบบพยายามคิดตามตลอดเวลาในสิ่งที่หนูเล่าเลยเนาะแต่ไม่รู้สิคะก็ยังก็ยังหาเหตุผลในการที่จะตอบน้องออยว่าอ้อยคะอยู่ต่อเถอะเป็นแฟนกับเขาต่อไปเถอะเนี่ย
เอ้า ค่ะ อืม
ยังหาไม่ค่อยเจออะ
ค่ะ
ดูแบบดูเขาดูเขามีอะไรของเขาอยู่แบบตลอดซึ่งซึ่งออยต้องเข้าใจนิดนึงอะนะถ้าหนูเจอใครสักคนหนึ่งที่รักกันน่ะ
อืม ค่ะ
มันจะไม่ยุ่งยากอย่างเงี้ยนี่มันดูเหมือนแบบอะไรทำไมมัน
ใช่ๆเยอะไปหมด
โอ๊ยห้ามนู่นนี่อะไรเยอะไปดูแบบมีข้อแม้เยอะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงที่ที่ทั้งหมดที่เล่ามามันสรุปอะไรไม่ได้จริงๆค่ะออยนอกจากต้องสรุปว่าเขาก็ไม่รักเราสักเท่าไหร่อ่ะพี่อ้อย
ใช่ คือถ้าความความสัมพันธ์ของคนในความลับนะ ไม่รู้สิ เอาจริงๆดูจะดูต้องดูรักมากกว่านี้ เขาถึงต้องซ่อนเอาไว้ แต่ของหนูเรียกว่าความสัมพันธ์เลื่อนลอยมาก หนูไม่รู้จะอยู่กับใคร อยู่กับคนที่ขนาดอยู่ด้วยกันสองคนยังดูเหมือนไม่ค่อยรักเท่าไหร่เลยอะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเป็นคนในความลับจริงๆนะคะอะถ้าจะแบบจะเลวร้ายขนาดจะซ่อนใครสักคนอะตอนอยู่ด้วยกันสองคนก็ยังต้องดูรักอะคือดูรักมาก แต่ว่าซ่อนคนอื่นไว้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนานับประการ แต่ขนาดนี้อยู่กันสองคนยังรู้สึกเหมือนไม่ค่อยรักเลยอะทำอะไรก็ไม่ได้ จับโทรศัพท์ไม่ได้ขอไม่ค่อยถ่ายอยากถ่ายรูปด้วย คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คนรักกันควรทำให้กันหนูไม่เคยได้รับพูดตรงๆ
มันเลยมันเลยย้อนกลับไปนิดนึงตรงที่หนูเล่ามาเนอะว่า
อืม ค่ะ
ตอนตอนนั้นนะคะตอนที่เขาจะเลิกกับแฟนเขาอะแล้วหนูไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเป็นที่ปรึกษาเนี่ยน้องบอกว่าความรู้สึกหลังจากนั้นคือเขามีหนูตลอดเหมือนเพื่อประชดคนเก่า
อืม
พี่ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดยสถานการณ์แล้วมันเหมือนมีอะไรผลักให้หนูเข้าไปยืนอยู่กับเขา
ค่ะ
แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดำเนินมาถึงตรงนี้หรือเปล่า
อืม
คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เริ่มเกิดมาจากความรัก
ความรัก
จริงๆของคนสองคนที่ค่อยๆเจอกันค่อยพบกันแล้วรักกันเนี่ยมันมันเหมือนมีความพัวพัน
ค่ะ อืม
กับแบบกับแฟนเก่าเขาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
จนกระทั่งแบบพอเขาเลิกกันเขาเลยมาคว้าหนูอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วมันก็เลยเหมือนมันก็มันก็ถูกผลักดันให้มันก็เดินมาเรื่อยๆมันถึงได้ไม่ได้เคยมีความรักที่เป็นความรักเราเราสองคนจริงๆสักทีอ่ะ
อืม หรือแม้แต่ตอนที่เป็นเพื่อนกันจริงๆหรือเป็นที่ปรึกษาหนูไม่รู้สิพี่อ้อยแอบรู้สึกว่าหนูชอบเขาอยู่ ถึงขั้นหนูดึงมือเขาจูงเขาไปขอเลิกกับคนเก่าของเขาซึ่งจริงๆสิ่งเนี้ยต้องเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่เขาจะต้องรู้สึกว่าถ้าผู้หญิงคนนึงทรยศเขา
เขาต้องทำเองค่ะ
เขาต้องทำเองค่ะไม่ใช่หนูแบบมามามาเธอไปเลิกกันเลยพี่เลยรู้สึกว่าหนูมีใจให้เขาเพราะฉะนั้นตอนนี้หนูตกอยู่ในฝ่ายของการเป็นผู้ยอมยอมยอมแล้วก็ยอม และถ้าเกิดว่าบังเอิญหนูไม่ถอยออกมา ที่สุดแล้วหนูก็ต้องเจ็บแบบนี้เพราะเขาไม่เปลี่ยนเพื่อหนูหรอก หนูขออะไรเขาหนูได้บ้างไหมล่ะ เธอถ่ายรูปด้วยกันนะอ่าถ่ายถ่ายลบลบเฟซคนเก่าได้ไหมอย่าขอมากไปได้ไหมนี่คือสิ่งที่เขาพูดนะทั้งทั้งที่ถ้าหนูจะแอบมั่นใจว่าหนูคือแฟนปัจจุบันแปลว่าหนึ่งตอนนี้หนูไม่เคยอยู่ในใจเขาเลย เพราะฉะนั้นพี่กล้าพูดว่าหนูจะอยู่หรือหนูจะไปแทบจะไม่มีผลอะไรต่อใจเขาค่ะเพราะเขามีคนคนนั้นอยู่แทบจะตลอดเวลาอืม
คือต้องต้องทำใจให้ยอมรับความเป็นจริงเนาะแล้วก็ที่หนูบอกอะค่ะหนูจะบ้าหนูจะป่วยหนูก้าวร้าวหนูอะไรต่างๆนานาต้องเข้าใจต่อไปด้วยว่าสิ่งใดๆก็ตามที่หนูเป็นมันไม่ได้ช่วยทำให้หนูน่ารักขึ้นหรือทำให้เขากลับมารักเราคนไม่รักยังไงก็ไม่รัก แล้วถ้าเป็นบ้าเป็นบอไปก้าวร้าวทำอะไรต่อมีอะไรไป คนที่ได้รับผลนั้นมันก็คือตัวหนูนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ตั้งสติก่อนเนอะว่าโอเคในที่สุดก็คือคนคนหนึ่งที่ไม่ได้รักกันมากพออะ
ค่ะ
บางทีมันคือเหตุผลมันคือแค่นั้นจริงๆไม่ว่าเราจะดิ้นรนอะไรก็ตามสุดท้ายมันต้องกลับมายอมรับความจริงตรงจุดนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็ต้องมาคิดต่อว่าเออแล้วเราจะเดินต่อไปยังไงในเมื่อเขาก็ไม่ได้รักเรา
อืม อืม
นะคะบางทีการพยายามอยู่ฝ่ายเดียวทุรนทุรายพยายามจะดิ้นรนไขว่คว้าเอามาให้ได้ในขณะที่หัวใจของอีกคนหนึ่งไม่ได้อยู่ที่เราอ่ะพี่เข้าใจว่ามันเป็นความเจ็บปวดและทรมานแล้วมันก็จะยิ่งทรมานมากขึ้นเรื่อยๆเป็นความทรมานที่
ค่ะ อืม ค่ะ
เราทำตัวของเราเองอะอีกคนนึงก็แค่ไม่ได้รักเราเท่านั้นเอง
อืม ค่ะนะคะยังจำประโยคที่คุณแม่ชีสันสนีเคยพูดได้เลยนะคะคนเราความรักต้องไม่เป็นความลับสิถ้าเป็นความลับมันจะเรียกว่าความรักได้ยังไงนั่นน่ะสิคะบางทีมันก็เป็นตรรกะที่เรียบง่ายเลยเนาะทำไมรักฉันต้องซ่อนฉันเอาไว้ทำไมรักฉันไม่สามารถบอกใครๆได้ว่าเรารักกัน มันมีเหตุผลอยู่ไม่กี่ข้อและหนึ่งในไม่กี่ข้อนั้นคือเราไม่รักกันมากพอที่จะบอกกับใครๆว่าเราต่างเลือกซึ่งกันและกันนะคะฝากไปยังหลายๆคนด้วยถ้าบังเอิญว่าน้องไม่ได้ส่งคำถามเข้ามาหรือแม้แต่ต่อให้ไม่ได้ถามพี่อ้อยพี่ฉอดแต่หนูกำลังเป็นคนในความลับอยู่สิ่งนี้คือต้องยอมรับความเป็นจริงค่ะว่าถ้ารักกันมากใครก็อยากบอกทั้งนั้นแหละว่านี่คือคนของเรานะคะนะ
ค่ะ อันนี้คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
ค่ะ
เรายังมีอีกอันนึงก็คือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์เนาะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะฟังกันได้อันนั้นจะเป็นแบบมีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันนะคะเราฟังกันได้ยังไงคะพี่อ้อย
ค่ะ สามารถที่จะเข้าไป search ได้ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว Podcast ก็จะได้ฟังเรื่องราวชีวิตของคนอื่นเพื่อจะได้เป็นคำตอบในชีวิตเราแบบนี้แหละค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ